นายมนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนายเขตพงศ์ กุลนาศิริ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย นายวรการ หาญทองกูล รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะผู้บริหารและบุคลากรกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ร่วมสนับสนุนและลงพื้นที่เพื่อมอบเวชภัณฑ์ยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจรจำนวน 20,000 เม็ด ให้กับที่ทำการปกครองอำเภอศรีสำโรง อำเภอศรีนคร อำเภอสวรรคโลก อำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอทุ่งเสลี่ยม และอำเภอต่างๆในพื้นที่ เพื่อนำไปใช้ช่วยรักษาผู้ป่วยโควิด-19 ที่เพิ่งเริ่มมีอาการ ช่วยลดการพึ่งพายาแผนปัจจุบัน และสามารถบรรเทาและรักษาตามอาการได้ จะเป็นการช่วยลดและแบ่งเบาบรรเทาการต้องการยารักษาตามอาการเบื้องต้น และเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของจังหวัดสุโขทัย โดยในแต่ละพื้นที่มีนายอำเภอของแต่ละอำเภอ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยในเขตพื้นที่ สาธารณสุขอำเภอ ผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ร่วมรับมอบและให้ข้อมูล รวมทั้งให้ความรู้ในการนำไปใช้อย่างถูกวิธีตามกำกับตัวยา ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน
ของเราเนี่ยผู้ติดเชื้อในพื้นที่เนี่ย น้อยมากนะครับน้อยจริงๆนะครับตอนนี้ ผู้ที่
ฟ้าทลายโจรเนี่ยมันก็ยังไม่เต็มที่นักนะครับ ฟ้าทลายโจรเนี่ย ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง นะครับที่เราจะเข้าถึงได้อย่างที่ท่านนายอำเภอบอกว่า
กล้องนะครับหนึ่งสอง
ประเสริฐนายกอบจ.จังหวัดสุโขทัย ผม นายประกอบแก้วรุ่งสาธารณอำเภอศรีสัชนาลัย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ท่านได้มาเวชภัณฑ์ฟ้าทลายโจร และที่อื่นๆที่ก่อน
อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น เท่าที่ฟังมานะครับ ว่าการสกัดเนี่ยมันก็จะเข้มข้นกว่า ผงที่ทำเป็นแคปซูล
ปิดชั่วคราวยังชั่วคราวก่อนนะครับเผื่อว่าสถานการณ์ต่างๆจะเป็นอย่างไร แต่ก็ภาวนาว่าไม่ให้กลับมานะครับไม่ให้กลับมาอีกแล้ว ส่วนผู้ที่กักตัวที่บ้านนะครับที่ยังต้องการ
ก็มีหน้าที่ส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันดูแล ตามกฎหมายในเรื่องของ ป้องกัน
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ มองกล้องนะครับหนึ่ง
น้ำหนักลูกนะครับตรงไหมดีๆไหม